ดังนั้นเราก็พยายามหมั่นละความเพลินกลับมาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักละความเพลินกลับมาอยู่กับลมละความเพลินกลับมาอยู่กับลม เราทำเท่านี้ สังโยชน์เบื้องสูงที่ไม่ค่อยมีใครทราบ และไม่ได้พูดกันมา ทำให้เราไม่ทราบ ทำให้เราคิดว่าการดึงกลับเนี่ยไม่มีประโยชน์ การดึงกลับมีประโยชน์ มหาศาลเป็นการทำลายสังโยชน์เบื้องสูงสังโยชน์เบื้องสูงอะไร เราต้องตอบได้เพราะนักปฏิบัติส่วนมากไม่ทราบข้อนี้ และพอดึงกลับมา กิเลสแบบเดิมๆเกิดก็คิดว่าเอ๊ะมันละกิเลสไม่ได้ เพราะการดึงกลับไม่ได้สนใจผืนนา คือเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องคุณจะเป็นเนื้อเรื่องอะไรก็ตามมันคือผืนนาทั้งหมดสนใจการผูกติดกับอารมณ์ สนใจตัวนี้ และสนใจการเข้าไปได้ซึ่งอารมณ์ การเข้าไปได้มาซึ่งอารมณ์เนี่ย เรียกว่าเป็นภวะตัณหา ความอยากในการสร้างภพในการนำไปสู่ภพ นี่เป็นเรื่องเรื่องยิ่งใหญ่เรื่องสำคัญเป็น สังโยชน์เบื้องสูงส่วนละเอียด ยังไม่ได้พูดถึงเนื้อเรื่องเลยนะยังไม่ได้พูดถึงผืนนาแต่เป็นการนำมโนเข้าไปสู่ผืนนา นี่คือภวตัณหา หรือชื่อเต็มๆอีกอย่างก็คือภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ ภวะคือภพปฏิลาภาคือการได้สัญโยชนานิคือเครื่องผูก หรือคือภวะตัณหานั่นเอง เมื่อเข้าไปหาภพคืออารมณ์แล้วเนี่ย ก็ยึดติดอารมณ์นั้นอีกก็ผูกติดไป พอโน้มเข้าไปหาภพแล้วได้มาซึ่งภพนั้น ได้การบังเกิดในภพนั้นการเจริญในภพนั้นอันนี้เรียกว่าอุปติคือการอุบัติขึ้นในภพนั้นละ จากอุปติ การได้อุบัติก็จะ ยาวต่อเป็นชาติ ดังนั้นในส่วนตรงนี้พระองค์ก็จะเลยเรียกสังโยชน์ตรงนี้ว่า อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ อุปติคือการอุบัติ คือเกิดการได้ซึ่งภพ ปฏิลาภาแปลว่าการได้สัญโยชนานิแปลว่าเครื่องผูก นี่คือสังโยชน์เบื้องสูง ตัวที่สอง ดังนั้นสังโยชน์สองตัวเนี่ยอุปติกับภวะเนี่ย เป็นสังโยชน์เบื้องสูงสองตัวที่แทนทั้งห้าตัวเลย ที่แทนทั้งห้าตัวเดิมคือรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา ดังนั้นในขณะที่เราละนันทิคอยละนันทิเรื่อยๆเมื่อละนันทิแล้ว ต้องหาที่อยู่ให้มันใหม่ ไม่ใช่ละนันทิแล้วก็ปล่อยใจไปตามมโนที่มันจะโน้มไปเรื่องอะไรก็กลายเป็นฟุ้งต่อไปอีกอ่ะ มันก็ไปอารมณ์นั้นอารมณ์นี้ไม่มีจบไง ดังนั้นต้องกลับมาที่อารมณ์อันเดียว เสาเขื่อนเสาหลักคือ กายของเรา ซึ่งกายของเรากายคตาสติเนี่ยมีอะไรได้บ้าง อานาปานสติก็ได้ เดินรู้ว่าเดิน ยืนรู้ว่ายืนนั่งรู้นั่งนอนรู้ว่านอนก็ได้การเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ นี่ในมุมของกายคตาสติก็ได้ พระศาสดาก็ ตรัสไว้ทั้งสองอย่างคือตัวฌานหนึ่งสองสามสี่เนี่ยเป็นทั้งสัญญาและเป็นทั้งกายคตาสติ กายคตาสติก็ได้มองในมุมกาย หรือเป็นสัญญา เป็นรูปสัญญา เป็นผืนนาปานกลาง ที่วิญญาณเนี่ยไปทิติทิตังตรงนั้นไปตั้งอาศัยตรงนั้น ซึ่งจะได้มาได้เนี่ยต้องอาศัยความเพียรในการทิ้งอกุศล แล้วมี การ คิดคือคิดกุศล ที่เรียกว่าวิตกวิจาร แล้วเกิดความเข้าใจเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่น อันนี้ถึงจะมาผืนนาปานกลางได้ซึ่งผืนนาปานกลางเนี่ยก็คือเทวดาในชั้นพรหม